มาถึงช่วงนี้นะครับช่วง Singha Garden นะครับเราก็จะเสาะหา สถานที่แห่งการสังสรรค์ดีๆในแบบฉบับของสิงห์มาฝากกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่ร้านนี้ครับบ่อยการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับชื่อร้านนี้ก็โอ้โหน่ารักเลยนะครับชื่อร้านบุหลันดั้นเมฆนะครับอยู่ไม่ไกลครับอยู่พระราม 3นะครับแล้วร้านนี้บอกเลยนะครับว่าตกแต่งเนี่ยแหมเป็นสไตล์แบบเด็กแนวนิดๆนะฮะแต่ว่าคือมันแปลกดีนะครับต้องไปดูครับว่าร้านนี้จะสวยแค่ไหนครับ
หากคุณเคยผ่านไปทางถนนพระราม 3 น่าจะคุ้นเคยกับร้านอาหารที่มีสีเหลือง โลโก้ของร้านเป็นรูปพระจันทร์ดวงโต ในนั้นมีกระต่ายน้อยๆ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือโลโก้ของร้านบุหลันดั้นเมฆ
บุหลันดั้นเมฆมาจากอะไร มันมาจากบทกวีหนึ่งของอาลงวงสวรรค์ พวกเราชอบคำว่าบุหลัน เราก็ไป search หาต่อจนเจอคำว่าบุหลันดั้นเมฆ บุหลันดั้นเมฆมันมีที่มาตรงคำว่าบุหลันแปลว่าดวงจันทร์ เหมาะกับธีมร้านที่เป็นสีเหลือง
ด้วยความที่เจ้าของร้านตั้งใจจะให้ร้านนี้เป็นแหล่ง hang out ของคนวัยทำงาน จึงคิดคอนเซปต์เก๋ๆตกแต่งร้านให้เป็น open air เพื่อจะได้นั่งชมดาวในยามค่ำคืนกับบรรยากาศแสนสบายๆ
ร้านแบ่งออกเป็น 2 ชั้นด้วยกันนะครับ ลักษณะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่เรามา renovate ใหม่ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็บรรยากาศน่าจะโปร่งโล่งสบาย ก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 ชั้นด้วยกัน แล้วก็เพิ่มเติมดนตรีในสไตล์ 80 90 เข้าไปหน่อย เป็นอะคูสติกนะครับ ก็ฟังง่ายๆ ฟังสบายๆ เน้นมานั่งชิลๆคุยกัน
และการตกแต่งร้านนั้นนับว่าไม่เหมือนใครครับ มีการผสมผสานระหว่างยุคสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว โครงสร้างตัวร้านนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะและโดดเด่นด้วยวัสดุเหลือใช้อย่างตู้คอนเทนเนอร์ครับ ที่ก่อร้านสร้างขึ้นด้วยไอเดียเจ๋งๆ โดยการซ้อนกันเป็นชั้นๆ ภายในของร้านนั้นจัดวางเป็นลักษณะเปิดหลังคาโล่ง บรรยากาศโปร่งสบายๆ ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็เย็นสบายและรู้สึกผ่อนคลายครับ
เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่านะครับ เราก็จะหาพวกโซฟาเก่าๆมา มี prop เก่าๆมาของสะสมเล็กๆน้อยๆก็มาแต่งแต้มเติมสีสันให้กับตัวร้าน ก็จะมีบทกวีเก่าๆตามผนังนะครับ
ความรู้สึกแรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่บุหลันดั้นเมฆนั่นก็สามารถซึมซับบรรยากาศชวนหลงไหลแทบจะในทันทีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศของร้านนี้นะครับก็ดูแล้วนะฮะแปลกตาดีนะฮะมี ตู้คอนเทนเนอร์นะครับสีสันสดใสนะครับมาวางครับก็เหมาะกับการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเป็นอย่างยิ่งเลย มาถึงเมนูเด็ดของร้านนี้กันบ้างครับว่าจะมีอะไรนะครับน่าจะเป็นอาหารรสชาติแบบประมาณแซ่บๆแน่นอนนะครับไปดูกันครับ
อาหารวันนี้ที่จะแนะนำนะครับมี4ตัวด้วยกัน มาตัวแรกเลยเอาตรงกลางก่อนอันนี้แพบุหลันนะครับก็เป็นอาหารทะเลรวมมิตรนะครับอยู่บนน้ำมะนาวดองก็จะมีกลิ่นไอของมันหน่อยรสชาติจะแซ่บเผ็ดจัดจ้านนะครับ
In the year and a half that we spent together, yeah, I never really had much fun. All the times that I said I was sober, well, I'm afraid I lied. I'd be lying next to you and you next to me, all the while I was high as a kite. I can see it in your face as you break it to me gentle, yeah, you really must think you're great. Well, let's see how you
ตัวข้างหน้าผมก็เป็นยำถั่วพลูนะครับก็ยอดนิยมที่นี่เหมือนกัน
I never wanted it to end up this way. You've only got yourself to blame. I'm gonna tell the world you're rubbish in bed now.
ด้านซ้ายทะเลดำนี่ก็เป็นทะเลทรงเครื่องบนน้ำยำที่จัดจ้านนะครับค่อนข้างจะเน้นอาหารไทยสักนิดหนึ่งนะครับ
So you thought this was gonna be easy? Well, you're out of luck. Yeah, let's rewind, let's turn back time to when you couldn't get it up. You know what, I should've ended there, that's when I should've shown you the door. As if that
ส่วนด้านขวานะครับอันนี้เป็นปลาช่อนลุยสวน นะครับก็เครื่องเทศเต็มที่เหมือนคุณเข้าไปบุกในดินแดนสวนสักที่หนึ่งนะครับกับปลาอร่อยๆกรอบๆนะครับ
Gonna reciprocate. I never wanted it to end up this way. You've only got yourself to blame. I'm gonna tell the world you're rubbish in bed now, and that you're small in the game.
ร้านบุหลันดั้นเมฆนะครับตั้งอยู่บนถนนพระราม 3นะครับเยื้องกับหัวปลาช่องนนทรีนะครับน่าจะรู้จักกันนะครับเวลาเปิดเรา 5 โมงเย็นถึงตีหนึ่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับยังไงถ้าเข้ามาก็ลองคลิกไปที่ Facebook Fanpage ของบุหลันดั้นเมฆก็ได้ search คำว่าบุหลันดั้นเมฆภาษาไทยเลยครับคุณจะพบกับบุหลันดั้นเมฆได้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะแวะเวียนมาที่บุหลันนะครับโทรมาจองโต๊ะล่วงหน้าได้นะครับที่เบอร์ 026818390 นะครับก็เชิญเพื่อนๆนะครับมาสังสรรค์กันที่นี่ได้ทุกวันทุกเวลานะครับผมกับเพื่อนๆจะคอยต้อนรับคุณที่นี่ให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
Strike up the band and make the fireflies dance, silver moons.